สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
พบกับรายการ Happy English by KruSomsri ครับ คุณครูครับ ผมมีคำศัพท์อยู่คำหนึ่งนะครับ
อืม
ที่ผมชอบจำสับสนกันเสมอเลย
คำไหนอ่ะ
คือคำว่า journey
อืม
ครับ
journey
แปลว่าการผจญภัย
การ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยผมชอบจำว่าเป็นผจญภัยเรื่อยเลยครับ
ไม่ใช่ ผจญภัยเนี่ยเขาใช้คำว่า adventure
adventure
ใช่แต่นี้อ่านว่า journey แปลว่าการเดินทาง
การเดินทาง
โดยเฉพาะเป็นการเดินทางระยะไกล
การเดินทางระยะไกล
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเวลาที่ผมเดินทางไปต่างประเทศ
อืม
ก็ใช้คำนี้
ถูกต้องค่ะ
journey
ใช่เขาก็จะอวยพรพี่หนุ่มว่า
นะครับ
have a nice journey
อ๋ อ
have a nice journey คือขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ครับผมโอ้โห
อื ม
ได้ครูมาย้ำแบบนี้ผมยิ่งเข้าใจมากขึ้นครับ
ใช่ แต่การเดินทางที่คุณครูจะพูดเนี่ย มันไม่ใช่การเดินทางที่เป็นเส้นทางระยะทาง
ครูจะพูดถึงเรื่อง
แต่ เส้นทางชีวิตค่ะ
เส้นทางชีวิตครับ
ใช่
ครับ
เส้นทางของพี่หนุ่มคือนักแสดง
ครับ
และก้าวแรกกว่าจะไปเป็นนักแสดงเนี่ย ไม่ใช่อยู่ๆจะมาเป็นพี่หนุ่มศรราม
อืม
ในวันนี้
ครับ
ก้าวแรกนี่พี่หนุ่มเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก้าวแรกผมเป็นนักฟุตบอลครับ
<laughs> และหลังจากนั้นฟิตร่างกายจนร่างกายกำยำ
ใช่ครับ จนแบบว่าเล่นฟุตบอลแล้วก็ไปติดทีมชาติ
อืม อืม
ติดทีมนักเรียนไทยอายุไม่เกิน 18 ปี
อืม
ตอนอยู่เซนต์คาเบรียลครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ด้วยร่างกายที่ดีรอยยิ้มหน้าตาก็เลยได้เป็นนักแสดง
ใช่ครับผม
ทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้คุณครูขอเสนอคำว่า journey journey ที่แปลว่าการเดินทางค่ะ โดยเฉพาะการเดินทางระยะไกลค่ะ ตัวอย่างก็คือ A journey of a thousand miles begins with a single step. A journey of a thousand miles begins with a single step. การเดินทางนับเป็นพันๆไมล์
ครับ
ต้องเริ่มด้วยที่ก้าวแรกค่ะ
จริงครับ ถ้าเกิดว่าไม่เริ่มจากก้าวแรกเนี่ย โอ้โหก็ไม่สามารถที่จะไป
ใช่ค่ะ
แต่ผมว่าคุณครูต้องมีอะไรลึกซึ้งกว่านั้นแน่ๆเลย
ก้าวที่ว่าคงไม่ใช่หมายถึงก้าวเท้าออกไป
นั่นไง
ใช่
หมายถึง
ก้าวแรกคือก้าวของหัวใจที่มีความใฝ่ฝันที่จะไปให้ถึงจุดหมายที่เราวางไว้ค่ะ
โอ้โห ถูกต้องนะครับครู
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นผมตอนที่ผมเล่นฟุตบอลเนี่ย ผมก็มีความตั้งใจว่าอยากจะไปเล่นสนามที่ทีมชาติไทยเล่น
อืม ใช่ค่ะ
คือสนามศุภชลาศัย
ใช่
พอเห็นสนามศุภปั๊บก็พยายามวิ่ง
อืม
ซ้อมให้ตัวเองมีกำลังขา
อืม
ถึงจะเริ่มเตะฟุตบอลได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมใช่
เพราะฉะนั้นการเดินทางชีวิตของครู ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับน้องๆเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะเหมือนอาคารหลังนี้ค่ะ
ครับ
พี่หนุ่มคะ ต่อให้สูงใหญ่แค่ไหน ผู้ที่ก่อสร้างต้องหยิบด้วยอิฐทีละก้อนฉันใด
ครับ
ในการที่เราจะพัฒนาหรือไปสู่จุดหมาย ก็ต้องเริ่มด้วยความเพียรทีละครั้งฉันนั้นค่ะ
และกลับมาพบกับรายการ Happy English by KruSomsri ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมช่อง DLTV หรือ Facebook Happy English by KruSomsri ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ